Option ที่ สี่ กับที่ ห้า ค่ะ แล้วก็ศึกษาตัว primary outcome เป็น anterior กับ posterior angulation ค่ะ แล้วก็
Cell brace นะครับ กับตัว hinge knee brace แล้วก็ posterior tibial splint นะครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ
นะครับในโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็เทียบระหว่าง double row กับ single row repair นะครับเราก็ดูติดตามการรักษานะครับเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับ
สำหรับปัญหาที่พบในขณะทำนะครับ ก็อย่างแรกเลยเป็นเรื่องของการ recruit patient ครับ ก็คิดว่าเราอาจจะ recruit ได้ล่าช้าไปนิดนึงเนื่องจากว่าต้อง donate ห้อง โอ อาร์ ส่วนหนึ่งให้กับ
แต่ว่าในในล่าสุดก็คือเพิ่งอัปเดต patch มาก็คือช่วง
Temperature test นะครับ เพื่อว่า เอามาใช้ในการเป็นตัวอีกหนึ่ง tools
rotation หกสิบ องศานะครับ แล้วก็ correlation ระหว่างการวัด cadaver จริงกับใน flu เนี่ย เอ่อ positive นะก็คือไปด้วยกัน
ด้วย p value ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับ แล้วก็
เซ็ตก็ผมว่าเป็นประมาณสักสิบเคสก็ใช้ได้ครับอาจารย์ต่อ
ปีนะครับ แล้วก็ในคนไข้ที่เกือบจะครบ สอง ปีเนี่ยเราก็จะ recruit เข้ามาด้วยใน duration เนี่ยอยู่ในช่วงที่
เคยมีการศึกษาตัวนี้มาแล้วนะครับ ในคนที่มี เอ ซี แอล Association เอ ซี แอล Injury Association นะครับ แต่ว่าเขาเป็น X การศึกษาจาก X-ray นะครับซึ่ง
นี่ผ่าน ethics เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปทำกิจกรรมขัดกระดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วทุกคนก็ดูชื่นชอบแล้วก็ หนูก็ไม่เคยทำมาก่อนก็สนุกดีค่ะอาจารย์แล้วก็ ซี เอส อาร์ ก็ ส่วนเรื่องการ progress วิจัยเนี่ยก็ได้ประเด็นที่ คิดว่ามีประโยชน์กับ ทุกๆคน
สำหรับตัว ethics เนี่ยผมว่าอันนี้คือ คือดีมากๆคือ the best นะครับหมายถึงว่าเราได้เห็นมุมมองจากประสบการณ์จริง ซึ่งปกติคงไม่มีใครมา
ขอบคุณ อาจารย์ทุกสถาบันนะครับที่ก็ให้โอกาสพวกเรามาเป็น fellow รุ่นนี้ ให้โอกาสพวกเราได้มาเรียน training ในปีนี้นะครับ ทั้งที่บางทีอาจจะมาจากต่างสถาบันไม่รู้จักอาจารย์เลย แต่อาจารย์ก็ยังเมตตารับมาพร่ำสอนกวดขันนะครับ พูดถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์บัญชานะครับ ประธานอนุสาขา แล้วก็อาจารย์วิสิทธิ์ที่อนุมัติให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณอาจารย์จัดอาจารย์กอล์ฟอาจารย์ทันนะครับ อาจารย์เติ้ลนะครับ ที่แบบว่า คอย นัดซูม นัดชี้แนะจุดที่เราต้องเก็บรายละเอียดในการจัดกิจกรรมทั้งหมดอาจารย์ออฟด้วยนะครับ ที่วันนี้อาจารย์ก็ยังอุตส่าห์แบบมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็ยังมา ช่วย
ชมหรือด่าวะเนี่ย
แบบว่า
เดี๋ยวชมหรือด่า
ประมาณสองสามชั่วโมงแต่ยังมา comment research ให้กับพวกเราทุกคน ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่คุ้มค่าแล้วก็ เป็นขอบคุณอาจารย์มากที่สละเวลาแบบมาให้พวกเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คงอะไรไม่ได้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในรุ่นนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมเป็นประธานรุ่น แต่ตัวผมเองก็เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งน้อง แล้วก็เป็นทั้งพี่ของทุกคนในรุ่น ถ้าเกิดไม่มีทุกคนคอยช่วยเหลืองานนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ จุดประสงค์ของงานนี้ผมขอยืนยันกับอาจารย์ทุกคนว่ามันทำให้เรารู้จักกัน มันทำให้เรารักกันจริง ๆ อย่างเมื่อคืนในงานผมบอกว่ามันเปรียบเสมือนว่าเรามีบ้านหลังเดียวกันแล้วตอนนี้ แต่ผมว่ามันไม่ใช่แค่บ้านที่เราอยู่หลังเดียวกันครับอาจารย์ มันเป็นพวกเราเปลี่ยนมาเป็นนามสกุลเดียวกันแล้วครับ คือพวกเราเป็น fellow รุ่นที่ สิบสอง นามสกุลเดียวกันแล้วครับตอนนี้ พวกเราจะรักกันกลมเกลียว ถ้าอาจารย์จะคำนึงว่าต่อไป fellow น้องใหม่ เอ้ยหมอ sport young staff ใหม่ รุ่นต่อไปจะมีปัญหากันหรือเปล่า ผมมั่นใจว่าเราไม่มีปัญหากันแน่นอนครับ เพราะเรามีนามสกุลนี้นามสกุลเดียวกันครับอาจารย์ ขอบคุณครับ
คือแต่ก่อนเราก็สอนพวกเราให้ให้เรื่องวิชาการเราเน้นเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยพวกเรารู้จักกันพอเรารู้จักกันแล้วเราพูดคุยกันเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จะลดลงก็ขอให้พวกเราเนี่ยใช้นามสกุลเดียวกันนะไม่ต้องชื่นชูจิตอ่ะนามสกุล TOSSM นะพวกเราก็ขอให้นึกถึงวันนี้เอาไว้นะนึกจำวันนี้ไว้ถ้าในอนาคตต่อไปเนี่ยเรา practice เราอยากให้เป็น society ที่ไม่มี conflict อยากให้น้องๆเนี่ยซึ่งจะเติบโตต่อไปมาแทนผู้พี่ๆเนี่ย